วัดอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำคำมากด้วยเมตตา งามได้ไม่เท่ากิริยาแช่มช้อยโสภานุ่มนวลชวนช
ขวัญหทัยอ่ะหมายเลขสิบแปดเด็กหญิงพัชกร หมายเลขสิบเก้าเด็กหญิงปันเปรมหมายเลขยี่สิบเด็กหญิงชยาดา หมายเลขยี่สิบเอ็ด อ่ะถอยหลังไป
วัดอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำคำมากด้วยเมตตา งามได้ไม่เท่ากิริยาแช่มช้อยโสภานุ่มนวลชวนชม รสอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนพระธรรมดับทุกข์จอมตรม เพียงได้ไม่นานนิยมเอาชนะอารมณ์ของตนได้นา วัดอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำคำมากด้วยเมตตา งามได้ไม่เท่ากิริยาแช่มช้อยโสภานุ่มนวลชวนชม รสอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนพระธรรมดับทุกข์จอมตรม เพียงได้ไม่นานนิยมเอาชนะอารมณ์ของตนได้นา วัดอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำคำมากด้วยเมตตา งามได้ไม่เท่ากิริยาแช่มช้อยโสภานุ่มนวลชวนชม รสอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือน วัดอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำ
หมายเลขสองเด็กหญิงปันเปรม หมายเลขสามเด็กหญิงพันมิตา หมายเลขสี่เด็กหญิงปริ
วัดอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำคำมากด้วยเมตตา งามได้ไม่เท่ากิริยาแช่มช่อยโสภานุ่มนวลชวนชม รสอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนพระธรรมดับทุ่งตรอมตรม เกียรติใด ไม่น่านิยมเข้าชนะอารมณ์ของตนได้นา วัดอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำคำมากด้วยเมตตา งามได้ไม่เท่ากิริยาแช่มช่อยโสภานุ่มนวลชวนชม รสอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนพระธรรมดับทุ่งตรอมตรม เกียรติใด ไม่น่านิยมเท่าชนะอารมณ์ของตนได้นา วัดอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำคำมากด้วยเมตตา งามได้ไม่เท่ากิริยาแช่มช่อยโสภานุ่มนวลชวนชม รสอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนพระธรำดับทุกตรอมตรม เกียรติได้ไม่นานนิยมเท่าชนะอารมณ์ของตนได้นะ
อ่ายืนตัวตรง สวัสดีกรรมการหนึ่งสองสามค่ะ แล้วยืนยิ้มไว้
วันอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำคำมากด้วยเมตตา
รางวัลที่สองนะครับเด็กหญิงปันเปรม isarangkura na ayuthia ครับ นี่คือเด็กที่มีความสามารถทางด้านการขับร้องเพลงไทยขึ้นเวทีเลยลูกรางวัลที่สามครับเด็กหญิงปุณณดามันตลัมพะนะครับผม เด็กสามคนนี้คือเด็กที่มีความสามารถทางด้านการขับร้องเพลงไทยเดิมอ่ะ
แสงอรุณ อารามงามยามอุทัย รังสีไข พระไพผ่องส่องเวหา พึ่งพมร วอนเขาคลึงอภกา หมู่ปักษา ตื่นออกจากรังเรียง ที่วงพกช้างพา มาราปี สากุ นี คือมีกองจอ แต่เสียง ฝูงนกเขา เขา คู่ เขาผู้เรียกผู้เคียง ส่งสำเนียงเรื่องสนุก จุกกรู จุกกรู จุกรู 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 ขันคึมพึกกลา พา คารม ทั้งเรียกผู้ ผู้คงผู้ ต่อสู้ จุกรู จุกรู จุกรูจุกรู ฝีปากดี ที่ประชันตามคัน คู่ แล้วจำคู่ ผู้เมียเข้าเคลียร์คอ จุกรู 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 จุกรู
วัดอื่นไม่ชื่นชุ่มช่ำเหมือนน้ำคำมากด้วย
หมายเลขห้าเด็กหญิงทัชกรพึ่งชื่นค่ะ นะคะต่อไปเป็น รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะได้แก่ ได้แก่หมายเลขหนึ่งเด็กหญิงปุณณดามันตะลำพาค่ะ ตื่นเต้นสวัสดีค่ะขอบคุณกรรมการ นะคะ ทีนี้รางวัลสำคัญผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในระดับชั้นป สาม ได้แก่ โอ้โห ได้แก่ หมายเลขสองเด็กหญิงปันเปรมอิสรางกุล ณ ayuthia โอ้โหดีใจดีใจด้วยนะคะ อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ หมายเลข หมายเลขหนึ่งเด็กชายพัชรตั้งพิพัฒน์พงศ์